ข้อ 4.2 ค่ะ เขาถามว่าการหาค่าปรับแก้หาได้จากอะไร และต้องการให้เราทำการปรับแก้ค่าความต่างระดับทั้ง 3 ลูปด้วยวิธี successive method วนตามลูกศรที่กำหนดนะ สูตรปรับแก้นะคะก็คือสูตรนี้ Successive Method นะคะเขาให้ตารางมาเรียบร้อยแล้ว เราก็กรอกตามนั้นเลย ลูปมี 3 ลูปนะคะ ชื่อด้านฝั่งนี้นะคะเป็นหมุดเริ่มต้น ส่วนฝั่งนี้ก็คือหมุดปลายในด้านนั้นๆนะ ทิศทางการเดินระดับนะคะ เราก็วนตามโจทย์กำหนด ซึ่งเราได้ปรับทิศทางเอาไว้แล้วในตาราง 4.1 พี่ก็ลอกตามมาเลยนะ ใส่ระยะทางค่ะ ส่วนค่า diff เราก็เอามาจากโจทย์กำหนด แต่ว่าเราใส่ไว้ในลูป 1 อย่างเดียวก่อนนะคะ ลูป 2 กับลูป 3 จะยังไม่เขียน ค่าปรับแก้ก็หาได้จาก error หารด้วยระยะทางรวม คูณกับระยะทางของด้าน จากนั้นก็คูณด้วยลบนะคะ หรือว่ากลับเครื่องหมายนั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกัน error หารระยะทางรวม คูณกับระยะทางของด้านเนาะ แล้วก็คูณกับลบ ลบลบก็ได้ค่าบวก จากนั้นค่ะรวม 3 ตัวนี้เข้าด้วยกัน เราก็จะได้ค่าปรับแก้รวมของลูปนั้นนะ จะต้องมีค่าเท่ากันนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายตรงกันข้ามด้วย จากนั้นค่ะเอาค่า diff บวกกับค่าปรับแก้ จากนั้นรวม add diff เข้าด้วยกันค่ะ จะต้องได้ 0 BMN ไป BMP ค่ะ BMP ไป BM10 แต่ว่า BM10 ไป BMN เราปรับแก้ค่าระดับไปแล้วในลูป1นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาค่านี้มาใส่ จำไว้ว่าด้านที่ติดกันในการปรับแก้วงรอบนะคะ เราจะต้องนำค่าระดับล่าสุดที่เพิ่งปรับแก้เอามาใส่นะ รวม 3 ตัวนี้เข้าด้วยกันค่ะ เอา error หารด้วยระยะทางทั้งหมด คูณระยะทางด้าน และคูณด้วยลบ1หาค่าปรับแก้รวมค่ะ error เป็นบวก ค่าปรับแก้ก็เลยเป็นลบนะ add diff ค่ะ เอา diff บวกกับค่าปรับแก้ ก็เป็น 0.23 บวกด้วยลบ 0.05 ทำไปเรื่อยๆนะคะ รวม add diff ในวงรอบค่ะได้ 0 ลูปที่ 3 ค่ะ BME ไป BM10 เราเพิ่งปรับแก้ล่าสุดก็คือค่านี้นะ เราก็เอามาใส่ค่ะ BM10 ไป BMP ค่ะ ค่าปรับแก้ล่าสุดคือค่านี้ แต่อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังอย่างมากเลยนะคะ เวลาเรากลับทิศทางของด้าน เราจะต้องกลับเครื่องหมายของ diff ด้วย ดังนั้น diff ตัวนี้ก็จะกลายเป็นบวกค่ะ BMP ไป BMO BMO ไป BME จากนั้นรวม diff ค่ะ ได้ error หาค่าปรับแก้เหมือนเดิมเลยค่ะ รวมออกมาได้เครื่องหมายตรงกันข้ามเนาะ เอา diff บวกค่าปรับแก้ได้ add diff รวม add diff ได้ 0 ค่ะ เราจะปรับแก้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าค่า diff ของทุก loop รวมกันแล้วจะได้ 0 ทั้งหมด loop ที่ 1 ค่ะ BMN ไป BME ค่านี้คือค่าล่าสุดที่เพิ่งปรับแก้เนาะ ส่วน BME ไป BM10 ค่ะ ค่าล่าสุดที่เราปรับแก้ของด้านนี้เป็นค่านี้พี่ก็เอามาใส่ BM10 ไป BMN ค่ะ พี่ก็ล่าสุดก็จะเป็นใน loop 2 ใช่ไหม พี่ก็ยกเอามาใส่นะ รวม diff ค่ะ ได้ error หาค่าปรับแก้เหมือนเดิมค่ะ รวมค่าปรับแก้ ค่า diff บวกค่าปรับแก้ได้ add diff รวม add diff ค่ะได้ 0 BMN ไป BMP ค่ะ เราไม่ได้แก้เพิ่มเนาะ เราก็เอาค่าเดิมมาใส่ค่ะ P ไป 10 ล่าสุดก็คืออันนี้กลับทิศก็กลับเครื่องหมายนะคะ 10 ไป N ค่ะ ล่าสุดก็คือค่านี้ก็เอามาใส่เนาะ รวมกันได้ 0 อ่ะ เราก็หยุด ข้อ 4.3 ค่ะ หาค่าระดับแต่ละหมุดที่ปรับแก้แล้ว หมุดเริ่มต้นต้องเป็นหมุดที่เราทราบค่าระดับค่ะ ก็คือ BM10 จากนั้นอยากจะวนแบบไหนก็ได้นะคะ หมุดถัดไปที่พี่เลือกคือ BME ค่ะ วิธีอ่านนะคะ เราจะอ่านว่า BM10 ไป BME นะ ดังนั้น add diff ที่มาใส่นะคะ จะต้องเป็น add diff ของด้าน BM10 ไป BME ค่ะ เราจะดู add diff จากไหนก็ย้อนกลับไปดูที่ตาราง 4.2 นะคะ add diff ที่เอามาจากตาราง 4.2 จะต้องเป็น add diff ที่ปรับแก้ล่าสุดก็คือค่าพวกนี้นะ 10 ไป E ค่ะ เราไม่มีเนาะ เรามีแต่ค่าของ E ไป 10 เราก็กลับเครื่องหมายค่ะ elevation ของหมุดก่อนหน้า บวกค่า add diff ของด้านนะคะ ก็จะได้ elevation ของหมุดนั้น E ไป O ค่ะ E ไป O ค่ะ ก็กลับเครื่องหมายนะ ก็จะได้เป็นบวก 0.054 elevation ของหมุดก่อนหน้าบวกกับ add diff ค่ะ O ไป P กลับเครื่องหมาย elevation ของหมุดก่อนหน้าบวกกับ add diff ของด้าน P ไป N ค่ะ กลับเครื่องหมายเนาะ elevation ของหมุดก่อนหน้าบวกกับ add diff ของด้าน หลังจากเราหาครบทุกหมุดแล้วนะคะ เราจะต้องวนกลับมาที่หมุดเริ่มต้นค่ะ เพื่อเช็คว่าค่า elevation ทั้งหมดที่เราหามาถูกต้องหรือเปล่า พี่ก็จะวนกลับมาที่ BM10 นะคะ ด้านของ N ไป 10 ค่ะ ก็กลับเครื่องหมาย ก็จะได้ elevation เท่าเดิม วิธีวนไม่ต้องวนตามนี้ก็ได้นะคะ พี่อาจจะ 10 ไป n แล้วก็ n ไปด้านอื่น จากนั้นวนจนกว่าจะได้ครบทุกหมุดเนาะ หลังจากนั้นเราก็วนกลับมาที่หมุดเริ่มต้นนะคะ เพื่อเช็คว่าค่าระดับเริ่มต้นกับสุดท้ายเท่ากันไหม ถ้าเท่าแสดงว่า elevation ทั้งหมดที่อยู่ในวงรอบถูกต้องนะคะ เป็นการเช็คอีกหนึ่งรอบนะ